สมองบอกไหวแต่ใจบอกพอสำหรับ episode นี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการ work from home นะครับหลายคนนะครับไม่สามารถไปทำงานอย่างปกติ เพราะว่าเราต่างคนต่างรับผิดชอบต่อสังคม การทำงานจากที่บ้านนั้นมีข้อดีอย่างไรครับ มีข้อดีเป็นต้นว่าหนึ่งนะครับเราลดเวลาในการเดินทางบนท้องถนน ลดเวลาจากการเดินทางจากที่บ้านไปถึงที่ทำงาน บางครั้งเราใช้เวลาถึง หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกัน ไปกลับก็ สอง ชั่วโมงนะครับทำให้เรามีเวลาอยู่ที่บ้านมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาในการทำกิจกรรมจากที่บ้านทำกับข้าว แล้วก็ทานอาหารด้วยกันกับที่บ้าน และนอกจากนั้นนะครับ เรามีเวลาพักผ่อน แล้วก็มีเวลามากกว่าปกตินะครับ แต่แน่นอนว่าการทำงานจากที่บ้านก็ย่อมมีอุปสรรคปัญหาเช่นเดียวกัน เป็นต้นว่า หนึ่ง ปัญหาอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ทำทำงานไปประชุมไป สัญญาณเน็ตหลุด ต่อไม่ติด ทำให้เสียอารมณ์หงุดหงิดได้ครับ สอง ปัญหาเสียงรบกวน เช่นขณะที่ประชุมไปทำงานไป ก็ปัญหาคนก่อสร้างข้างๆบ้าน ปัญหารถขยะ ปัญหาข้างบ้านทะเลาะกัน อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทำให้เราเกิดการหงุดหงิดใจเช่นเดียวกันระหว่างการทำงาน สาม ปัญหาการประชุมตั้งแต่เช้ายันค่ำแทบไม่มีเวลาพักกันเลยทีเดียว เมื่อไหร่ที่มีตารางการทำงานว่างก็จะเกิด invitation เข้ามาในทุกสล็อตของการทำงาน สล็อตของการประชุมทำให้ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ